แต่ก่อนครูโทนี่พวกนี้ไม่รู้เรื่องนะ อ่านหนังสือเป็นยี่สิบเล่มก็ไม่เข้าใจอ่ะเพราะครูโทนี่ไปแปลแบบ บอกตรงๆว่าเป็นคนที่อ่านเรื่องนี้หนักมาก ยิ่งอ่านยิ่งไม่ได้ครูโทนี่อ่านอ่านอ่านแบบ
อืม
อ่าน grammar แบบเล่มมาอ่าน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 อย่างเงี้ย อ่านแล้วครูโทนี่ไม่เข้าหัว เชื่อไหมอ่าคุณน้อยไม่เข้าหัวเลย ที่ไม่เข้าหัวเอาอะไรวัดหนึ่งเราไม่เข้าใจเราจะเรียงยังไง พอเราอ่านเสร็จเรารู้หมดตอนเราอ่าน
ใช่ใช่
แต่พอมาเรียงมันเรียงไม่ได้ เราจะเรียงยังไงอ่ะ ก็เลยว่ามันติดอะไร ก็เลยว่า โอ้โหมันติดตรงที่การแปลนี่หว่า
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did
Trustworthy trustworthy แปลว่าไว้ใจได้
อาจารย์
trustworthy
โลจิ
trustworthy trust ก็รอเรือหันลิ้นมันหันลิ้น trustworthy
รัก
Jack's much more trustworthy than J- than John อย่างเงี้ย
ทรัสโล จิ
เราพยายามแบบเทียบเป็นจังหวะ พูดออกมาเป็นจังหวะ เราต้องพูดว่าแจ็คเนี่ยมากมากมากกว่ามากๆเลยนะ
โลจิ
ที่ไว้ใจได้ เทียบกับแจ็คอย่างเงี้ยเราต้องแปลอย่างนี้นะครับ แปลเรียงเลย much more คือมากกว่ามาก ๆ เลย ที่ไว้ใจได้ เทียบกับแจ็ค than คือเทียบกับ than Jack เนี่ยต้องแปลอย่างเงี้ยนะครับ ต้องแปลอย่างนี้ถึงจะเรียงได้ ต้องแปลภาษาไทยใหม่นะ แบบครูโทนี่ หรือบอกว่า อ่า ประยุทธ์ อ่า ประยุทธ์ อ่า ประยุทธ์นะครับประยุทธ์ครับประยุทธ์ อ่า ประยุทธ์ อ่า ประยุทธ์ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประยุทธ์อ่า
ประยุทธ์
much more อ่า มากเลย much less อ่า
มาก
careful
มาก less น้อยมากเหรอ
อ่า careful น้อยมาก ๆ เลย ที่ careful
น้อยมาก
than ที่เอาใจใส่ อ่า เอา careful for working สำหรับการทำงาน เทียบไปเลย than เทียบกับใคร เทียบกับประวิตรอ่า ประยุทธ์เทียบกับประวิตร
than
<laughs> เออเขาเรียกประยุทธ์ประประยุทธ์อ่าประยุทธ์เป็นชื่อไทยต้องพูดไทยไปเลยประยุทธ์
risk ประยุทธ์เอาใจใส่น้อย ใจใส่ งานน้อยกว่า
much less พูดไทยพูดเป็นภาษาสำเนียงไทยไปเลย ประยุทธ์ much
ประยุทธ์
less อ่า much less careful
less must
careful
careful
for working than ประวิตร
careful
than ประวิตร than ประวิตรอย่างเงี้ยอืม careful คือเอาใจใส่
ประยุทธ์เอาใจใส่งานน้อยกว่า
อืม อ่า for working การทำงานเห็นไหมบางครั้งโครงนี้มันรั่วไปหมดเลย
วิทย์
บางครั้งมันรั่วไปหมดเลย เห็นไหมอ่า อย่าประยุทธ์อ่าประยุทธ์ตัว A ประยุทธ์ ประยุทธ์ much less มาก ๆ เลยที่น้อยกว่า much less careful for working than ประวิตรเทียบกับประวิตร than ประวิตรอ่า ประวิตร yeah
ยุทธประยุทธ์เอาใจใส่งานมากน้อยกว่าน้อยมากกว่าประวิตร
ใช่ คือเราต้องแปลอย่างนี้ว่า ประยุทธ์นี่น้อยน้อยกว่ามาก ๆ เลย ที่เอาใจใส่กับงาน เทียบกับประวิตรเห็นไหม than มันจะแปลว่าเทียบกับประวิตรคุณต้องแปลภาษาไทยใหม่นะมันไม่มีใครแปลในโลกนี้มีครูโทนี่เท่านั้นที่แปลนะนี่ครูโทนี่จะบอกให้ เพราะครูโทนี่จำได้ถ้าแปลแบบนี้ครูโทนี่แม่นประโยคอ่าแต่ก่อนครูโทนี่เป็นหนังสือเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดของครูโทนี่เลย ตกก็ตกเรื่องนี้แหละตกก็ตกเรื่องนี้แหละเพราะมันเรียงไม่ถูก ประยุทธ์
ใช่หนูก็ว่าหนูแปลเนี่ยหนูแปลไม่ได้เพราะว่าหนูหนูยังไม่เข้าใจที่เวลาเขาพูดมานี่เนี่ยหนูก็คือแปลแปลไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้หลักการแปล
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนักของครูโทนี่มากสมัยเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเรียนปริญญาโทปริญญาตรี หรือเรียนออนไลน์เรียนอะไรก็ช่างครูโทนี่ยังไงมันก็แปลกลับแปลไม่ถูกอะมันก็จะแปลให้ยากว่าประยุทธ์เนี่ยเอาใจใส่กับงานน้อยกว่ามากๆเอาใจใส่กับงานน้อยกว่าประวิตรมากๆเลยนะมันสลับไปทั่วเลย ซึ่งเราไม่สามารถมาเรียงประโยคได้ มันสลับไปทั่วเลยอะครับ เข้าใจป่ะครับเอาแปลใหม่ซิประยุทธ์เนี่ยเขาน้อยมากๆเลย
ถ้าอย่างนี้ ยู
น้อยน้อยมากๆเลย ที่เอาใจใส่กับงานเทียบกับเทียบกับประวิตรเห็นไหมเห็นไหมเทียบกับประวิตร than นี่คือเทียบกับประวิตรเราต้องพูด than ให้ได้ก่อน ประยุทธ์นี่น้อยกว่ามากๆเลยนะ ความเอาใจใส่การทำงานเนี่ยเทียบกับประวิตรเห็นไหมมันต้องพูดอย่างเงี้ยประยุทธ์ much less careful for working than เทียบกับ than ประวิตรน้องพูดอย่างเงี้ย than ประวิตรนี่เป็นอะไรที่ดีมาก ภาษาคุณพอมันสวยขึ้นใช้บ่อยขึ้นนี่แหละ ตัวนี้จะทำให้ภาษาคุณมัน high มากเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ high หรอก เป็นภาษาที่พูดเหมือนเจ้าของภาษา คือเราไม่เราเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษา แต่ประโยคของเราเหมือนคนฝรั่งพูดไทยชัด แล้วก็ถูกต้องชัดถ้อยชัดคำอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เป็นอย่างไรเข้าใจไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับครูอยากให้ลูกศิษย์ครูโทนี่คนที่พอไปได้ก็อยากให้ไป อยากให้ไปแบบนี้นะครับ โอเคไหมอ่านะครับอ่าประยุทธ์ much less ลองแปลภาษาไทยให้ครูโทนี่สิประยุทธ์ much less carefully for working than ประวิตร
ยุทธมากเอาใจเอาใจใส่น้อย มากกว่า
no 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 ปประยุทธ์ต้องน้อยกว่ามาก
ให้ประยุทธ์
ๆ ต้องพูดแปลว่ามากกว่ามาก ๆ น้อยกว่ามาก ๆ ใช้ so เข้าไป so so แปลว่ามาก ๆประยุทธ์เนี่ย
น้อยกว่ามาก
น้อยกว่ามาก ๆ ที่เอาใจใส่ในการทำงานเทียบกับประวิตรเทียบกับประวิตร
น้อยกว่ามากมาก เอาใจใส่
than ต้องเทียบกับประวิตร
การทำงาน
เทียบกับ
น้อยกว่าประวิตรเทียบกับประวิตร
ใช่เทียบกับประวิตรประยุทธ์เนี่ยต้องแปลอย่างนี้ก่อนนะประยุทธ์เนี่ยนะ เป็นคนแบบไหน น้อยกว่ามาก ๆ เลยนะ หรือมากกว่ามากๆมีสองคำเท่านั้นน้อยกว่ามาก
น้อยกว่ามาก
ๆ กับมากกว่ามาก ๆ มันจะมีสองคำอ่า อันนี้คือน้อยกว่ามาก ๆ เลยนะ so much less so much less น้อยกว่ามากๆ so much more มากกว่ามาก ๆ ที่เอาใจใส่ในการทำงานก็เป็นเรื่องของมันไป เทียบกับ than than คือเทียบกับประวิตร ต้อง than ประวิตรอ่า
เห็น แดนประวิตร
ให้มันได้รู้ว่า my own way ก็ได้
อ๋อ
ถ้าไม่อยากใส่ self เราก็บอกว่า my own own คือเจ้าของ my own way เป็นวิธีที่เราเป็นเจ้าของอะ ครับที่เราคิดขึ้นเอง
My own way
my own way อะไรอย่างเงี้ยอ่า my own way
My own way
my own my own land ที่ที่เราเป็นเจ้าของ my own home บ้านที่เราเป็นเจ้าของ my own car รถที่ฉันเป็นเจ้าของเราต้องมีอย่างเงี้ยครับ เข้าใจยังครับ
My own ของ my own
อืม
เป็นตัวของฉัน
แต่อย่าไปบอกว่า my own husband สามีที่ฉันเป็นเจ้าของ มันเป็นอยู่แล้ว my husband เออเราไปบอก
<chuckles> <chuckles>
แต่ถ้าย้ำก็ได้ ไปย้ำกับเขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ ผมเล่าตลกกับให้ลูกศิษย์ไปไปเล่าไปพูดกับกิ๊กเขาอะไปพูดได้ my own husband สอ่า only me ที่ฉันเป็นเจ้าของคนเดียว ก็ได้ เออถ้าอยากจะไปย้ำเออถ้าจะไปย้ำเออ
<chuckles> ไปย้ำกัน
เออ
ไปย้ำกันแบบพูดเล่น ๆ ไหม
<chuckles> แต่มันชัดเจนนะมันก็ได้เหมือนกันครับ
<chuckles>
มันเข้าเรื่องอยู่จะเข้าเรื่องของมัน
ใช่ อาจารย์
อืม ใช่
อืม
แต่ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาอังกฤษต้องมีความเข้าใจนะคุณหน่อย มันต้องมีความเข้าใจ คือคือหลักการเราต้องแม่นไว้ก่อนแม่น
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเรียนวิดีโอสองพันห้าเห็นไหมเราเรียนเข้าใจเราไหลไปได้เป็นเกือบทุกวิดีโอเลย ถ้ามันไม่เข้าใจมันไปไม่ถึงสามวิดีโอนะเขาเอิ้นว่ากินเขาอาหารไม่อร่อยมันแข็งเลยมันย่นถิ่มเลยนั้นบ่กินเด้เข้าใจปะครับเนี่ย
ไม่ ของ ของ แต่ของอาจารย์ไม่ใช่ ไม่อย่างงั้นนะคะ ดูวิ ดูวิดีโอ อี พี หนึ่ง เนี่ย อยากรู้วิดีโอ อี พี สอง ต่อ หนู หนูเป็นอย่างงั้นค่ะอาจารย์
นั่นแหละ นั่นแหละคือมันกินอาหารที่ยังไม่อิ่ม อืม มันเป็นเหมือนว่าเรา appetizer เราแองเราแบบ
ใช่
appetizer more appetizer เราคล้ายๆกับเราอยากเราอยากเราอยากเพิ่มอยากเพิ่มอยากเพิ่มนะครับ นั่น นั่นคือหลักสูตรที่ใช่
ค่ะ
ถ้าหลักสูตรที่ไม่ใช่ มันจะไม่หันกลับหลังเลย มันแค่ฟังวันวันแรกวันหลังมาหาเหตุผลตัวเองแล้ว จังสันจังสี่เอาบอ
อืม เบื่อแล้ว เบื่อแล้วไม่อยากกลับมาแล้ว ใช่ไหม
เออจะหันหลัง
<chuckles>
มันเป็นอย่างนั้นหมด มันหลักการของของว่ามันไปถูกทางไหมมันมันต้องเช็คด้วย มันต้องมี checklist เขาเรียกว่า checklist for อ่า you are the อ่า are you the right way คุณอยู่ในทางที่ใช่ไหมหรือ the wrong way อย่างเงี้ย right way wrong way ก็คือทางที่ถูกกับทางที่ผิดไหมอย่างเงี้ย right way
Way wrong way
อ่า right way or wrong way way เนี่ยได้ได้หมดนะ my way on my way ก็ทางกลับบ้าน way เนี่ยไปได้ทุกอย่างเลย way แปลว่าทางหรือวิธี my ways เติม s เข้าไปก็เป็นวิธีการของฉัน อ่า my own ways เติม s ต้องเป็นวิธีนะครับ เติม s จะแปลว่าวิธี ไม่ใช่ได้แปลว่าทางแปลว่าวิธีการของฉัน ถ้า my my way ก็คือทางของฉันอ่า
วิธี เหมือนคล้าย ๆ วิธีทางของฉัน อย่างงี้อะ
ใช่ ได้หมดวิธีการของฉันนี่แหละได้หมดแหละครับฝรั่งรู้เลย way way เนี่ยเขาใช้กันบ่อย
วิธีการวิธีวิธีการ วิธีทางของฉัน วิธีการของฉัน
ใช่ใช่ใช่
วิธีทางของฉัน
ใช่ เราต้องเก็บพวกนี้มา เพราะว่าคำเหล่านี้มันคือโซ่
<unintelligible>
แล้วก็พูดต่อไปอีกว่า Bangkok เนี่ยอ่าสระบุรีเนี่ยมัน is uh, so so much อ่า so so much อ่ามันแบบ so so much so so much nearer คือใกล้กว่า than อ่าขอนแก่นอ่า from Bangkok อ่าสระบุรีนี่มาก ๆ เลยนะที่มันใกล้กว่ามันใกล้กว่าขอนแก่น ถ้าเทียบกับ than แบบอ่า nearer than เทียบกับกรุงเทพ ถ้าเทียบกับกรุงเทพมาขอนแก่นกรุงเทพมาสระบุรีอย่างเงี้ยเราก็พูดว่าเราจะพูดประโยคนี้ว่า โอ้สระบุรีเนี่ยมันใกล้กับกรุงเทพมากๆเลยเมื่อเทียบกับขอนแก่นขอนแก่นไกลมากเลย อย่ามาเทียบอะไรประมาณอารมณ์เนี้ยก็บอกว่ามันจะออกอารมณ์เนี้ย